สวัสดีครับ วันนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหากราฟเทคนิค ผมมีตัวอย่างสองตัวอย่างมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันครับ ก่อนหน้านี้ไม่ถึงสองเดือนเนี่ยมีผลไม้สีเหลืองกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวออกมาให้เราได้ทานกัน เชื่อว่าคนไทยหลายๆคนคงชอบทานกันมาก นั่นคือทุเรียนครับ แต่จริงๆแล้วทุเรียนเป็นผลไม้ตามฤดูกาลช่วงพฤษภาคมถึงมิถุนายนนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนว่าคนไทยหลายๆคนก็ชอบกินทุเรียนกันอยู่แล้ว ยิ่งตอนออกมาแรกๆเนี่ยคนก็จะยิ่งซื้อเยอะ ทำให้ราคาแต่ละช่วงไม่เท่ากัน บางช่วงแพง บางช่วงถูก มาหาคำตอบด้วยกันนะครับ ว่าทำไมราคาถึงไม่เท่ากัน สมมุติว่ามีคนอยากกินทุเรียนหนึ่งคน ราคาทุเรียนต่อหนึ่งกิโลกรัมอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ถ้ามีคนอยากกินทุเรียนสิบคน ราคาอาจจะขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วถ้ามีคนอยากกินทุเรียนมากถึงหนึ่งร้อยคน เราอาจจะต้องจ่ายเงินมากถึงสองร้อยบาทต่อกิโลกรัมก็เป็นไปได้ครับ แบบนี้ก็แสดงว่าราคาทุเรียนขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่อยากซื้อทุเรียนไปกินนั่นเอง ยิ่งคนอยากซื้อเยอะ อยากกินเยอะ ราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งจำได้ไหมครับว่าราคาแมสหรือหน้ากากอนามัยเนี่ยพุ่งขึ้นสูงมาก จากตัวอย่างราคาหน้ากากอนามัยหนึ่งกล่องนะครับบรรจุห้าสิบชิ้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ บาท เมื่อเปรียบเทียบกับในราคาปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาหน้ากากอนามัยได้พุ่งขึ้นไปสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหกร้อยห้าสิบ บาทต่อกล่อง ซึ่งคิดเป็น สิบ เท่าเลยทีเดียว แน่นอนครับว่าราคาสินค้าสูงแบบนี้แปลว่ามีสินค้าไม่พอจำหน่ายในตลาดนั่นเองครับ พูดถึงเรื่องทุเรียนกับแมสมาเยอะแล้ว พี่ๆอาจจะสงสัยว่ามันเกี่ยวกับกราฟเทคนิคยังไง มันเป็นเรื่องของ demand และ supply ครับ สินค้ามีน้อยแต่ความต้องการมาก ราคาจึงสูง ตรงกันข้ามครับ สินค้ามีมากแต่คนซื้อน้อย ราคาสินค้าก็ถูกลงครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆมารู้จักกับกราฟเทคนิคครับ เหมาะสำหรับคนที่ยังอ่านกราฟไม่เป็น หรือยังไม่รู้จักการดูกราฟครับ ต่อไปผมจะเปิดโปรแกรม efin Stock Pickup ขึ้นมานะครับ โดยกดไปที่กราฟ วันนี้ผมเลือกใช้หุ้น S นะครับ เป็นตัวอย่าง พี่ๆยังจำเรื่องทุเรียนข้างต้นได้อยู่ใช่ไหมครับ ยิ่งคนอยากได้สินค้าราคาก็จะยิ่งพุ่งสูงขึ้น เราจะมาดูแนวโน้มของราคาหุ้นกันครับ เพื่อให้ง่ายต่อการดูแนวโน้ม เราจะใส่ indicator ที่ชื่อว่า Zigzag ลงไปครับ พอใส่ indicator เข้าไปแล้ว หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ มีเส้นสีเหลืองๆอยู่นะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลง ซึ่งประเภทของแนวโน้มก็จะมีอยู่ สาม ประเภทครับ ประเภทที่หนึ่ง แนวโน้มขาขึ้น ประเภทที่สอง แนวโน้มขาลง และประเภทที่สาม แนวโน้มแบบ sideway หรือออกไปทางด้านข้างครับ โดยวิธีดูแนวโน้มนะครับ เราจะตีเส้นครับ จาก A shape ไป V shape โดยสังเกตง่ายๆครับ สามเหลี่ยมหัวตั้งนะครับ ผมวงกลมสีแดงไว้ก็คือ A shape ครับ และสามเหลี่ยมหัวกลับหรือวงกลมสีเขียวก็คือ V shape ครับ โดยผมเริ่มต้นตีเส้นจาก V shape ก่อนหน้ามาหา V shape ล่าสุดนะครับ แบบนี้สรุปได้ว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นครับ หุ้นตัวต่อไปเป็นหุ้นของ ซี พี ออล ครับ สัญลักษณ์ของหุ้นขาลงคือมี A shape ตัวล่าสุดต่ำกว่าตัวก่อนหน้า เราจะเริ่มตีเส้นจาก A shape ตัวก่อนหน้าครับ มาหา A shape ตัวล่าสุด กราฟแบบนี้ครับ ตีเส้นแล้วมันเอียงลง แปลว่าเป็นแนวโน้มขาลงครับ หุ้นตัวที่สามเป็นหุ้นของเซ็ต คราวนี้จะลองให้พี่ๆทำเองดูนะครับ ลองตีเส้นลากเส้นกันดูนะครับ จะเลือก A shape หรือ V shape ดี หมดเวลามาถึงเวลาเฉลยกันแล้วครับ เช่นเดิมครับ ผมจะเลือกตีจาก V shape เพราะว่า V shape ตัวล่าสุดสูงกว่าตัวก่อนหน้าครับ แบบนี้สรุปได้ว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองครับ อ้าว แต่ A shape ตัวก่อนหน้าก็ยังสูงกว่า A shape ตัวล่าสุด แปลว่าผมต้องตีอีกเส้นเหรอเนี่ย งั้นลองดูก็ได้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ตีเส้นเรียบร้อยแล้ว แต่ทำไมเส้นมันตัดกันล่ะเนี่ย ก็เพราะว่ารูปแบบนี้คือรูปแบบของ sideway นั่นเองครับ เป็น pattern ของราคาที่ไม่มีทิศทางแน่นอน มีลักษณะออกไปทางด้านข้างครับ แต่เมื่อเราดูแนวโน้มของกราฟแล้วเราจะพบได้ว่าราคา last หรือราคาล่าสุดในวงกลมสีเขียว สูงกว่า A shape ในวงกลมสีแดง นั่นหมายความว่าราคาได้ทำการเบรก A shape เรียบร้อยแล้ว สรุปได้ว่ากราฟนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นครับ นี่เป็นเพียงเทคนิคการดูกราฟเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ยังมีอีกหลาย ๆ เทคนิคให้พี่ ๆ ศึกษากัน พี่ ๆ สามารถเข้าไปดูเทคนิคเพิ่มเติมได้ที่คอร์สการใช้งานกราฟเทคนิคเบื้องต้น คอร์สนี้เหมาะสำหรับนักลงทุนมือใหม่ที่สนใจกราฟเทคนิค แต่ยังติดปัญหาหลาย ๆ รูปแบบ ปัญหาส่วนใหญ่ก็คือ ไม่รู้จะเริ่มอย่างไร ไม่รู้จะใส่ indicator ตัวไหนดี ใส่เยอะไปก็งง ดูแนวรับแนวต้านไม่เป็น มองแนวโน้มกราฟไม่ออก พี่ๆท่านไหนสนใจผมวางลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แล้ว สุดท้ายอยากจะให้พี่ๆฝึกใช้เทคนิคกันบ่อยๆนะครับ รับรองว่าจะต้องเก่งขึ้นแน่นอนครับ วันนี้ผมเซฟราชภัฏวิเศษสมบัติลาไปก่อน สวัสดีครับ